สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 พี่น้องครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับวันนี้ควายเขาสนามแน่นนะครับวันนี้ ทีมสื่อแน่นนะครับ เวียดนามเขาซื้อเร็วครับนะครับวันนี้ครับ รถพ่วง นะครับมา10ล้อมา 3-4 คันนะครับ วันนี้เขาเต็มที่นะครับ ท่านนี้มันกำลังต่ออยู่นะครับท่านนี้เวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ บักผู้ใหญ่ ในห่างอุบลให้30,000 เปิดมาคำแรก30,000 140บวก เปิดมาคำแรก30,000นะครับ เอากำลังลงมาอยู่นะครับ ตัวมือนี้ซื้อกันเร็วนะครับซื้อคึกคักนะครับ สภาพคล่องดีนะครับ มันบ่มีตัว นะครับพอพันธุ์บ่มีรอๆนะครับ ตัวแม่ตัวดีๆพอมีอยู่นะครับ แต่ว่าเวียดนามก็ซื้อเร็วนะครับ สาวน้อยๆสูง125บวกมื้อนี้ได้ขายเป็นคู่นะครับ ขายเป็นคู่ 15,000 นะครับ 15,000 ครับ รุ่นนั้นรอดหมื่นนะครับมื้อนี้นะครับ รอดหมื่นนะครับ 7-8 พันนะครับ สูงร้อยสาวสูง125บวกมื้อนี้นะครับ สูง140นี่ มีอยู่เด้พ่อแม่ลูกนะครับ 135มื้อนี้ครับเปิดรักษาเมื่อนะ กำลังต่อราคากันยังให้ราคากันอยู่นะครับ สูงใหญ่104แม่ลูกนี่ยาวๆ
แล้วลูกจักบาท แม่กับลูกเนี่ยนะ ฮะแม่กับลูกเนี่ยนะ หาดิอย่างมันหกขาดิตายเลย
เปิดมาคำแรกหกขาครับ <laughs> สูงใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับใหญ่ยาวนะครับ
เอาง่ายๆนะเฮ้ยทีนี้บก
ใส่เกียร์ถอย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
แต่ลูกเปิดมา24นะลูก อ้วนนี่ดีนะครับ สูงประมาณ127 103นะครับ ได้กันบ่ ว่าใหญ่หรือ140บวกนะครับ140มี142 43อ่ะครับ นี่ ครับ เปิดมาเศร้ากว่านะครับเวียดนามให้นะครับตัวลูกนะครับตัวลูกนะครับ เวียดนามให้ หลอด20,000นะครับ ได้กันแล้วนะครับ14,000ผู้น้อยนะครับ 14,000นะครับเบอร์40นะครับ S40 นะครับ สูง125บวกนะครับ14,000นะ ไปแล้วนะครับ H40 นะครับ 14,000ผู้นะครับ ร้อยเลี่ยงผู้ร้อยเลี่ยงเปิด45นะครับ45สูง140อยู่ดอกนะครับ เด็กหน่อยมาใส่เนี่ยมันลง ไปเบิ่งกันนะ ไข่ใหญ่อยู่นะครับไข่ใหญ่อยู่นะครับ ติดหน่อยหนึงแต่ว่าผู้หางใหญ่อยู่ครับ สูงใหญ่ยาวนะครับ เอาไปคุ้มฝูง <laughs> คุ้มฝูง สาวน้อยสาวน้อย โอ้เพิ่นให้ราคากันอยู่นะครับ สาวน้อยสูง120บวกนะครับ ผู้หางใหญ่ๆยาวๆ นะต่อราคากันอยู่ <laughs> ใกล้สิได้กันนะ สาวน้อยเปิดจักบาทครับสาวน้อย
12,500
12,500มันต่อราคากันอยู่นะครับ ตัวดีแต่ว่าหางดีนะครับหางยาวนะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
925
925
1736
1736นะสนใจโทรมาสอบถามเนี่ย ครับ สาวหน่อยมันต่อราคากันอยู่นะครับ ขาหลายเด้ยืนสูงนะครับ ครับสูงยืนสูงดีนะครับเอามื้อนี้บรรยากาศคึกคักนะครับ ผู้ชมก็หลายนะครับมื้อนี้นะครับ เวียดนามก็ซื้อเร็วนะครับซื้อเร็วอยู่นะครับ แต่ขายดีอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังอ่อนๆอยู่นะครับ แต่ว่าสภาพคล่องมันดีขึ้นนะครับ ราคาก็ นะครับอ่อนๆอยู่นะครับราคาอ่อนๆแต่ว่า สภาพคล่องดีขึ้นนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้รถเข้าเต็มพื้นที่นะครับจอด นะครับรถเต็มพื้นที่เลยนะครับมื้อนี้นะครับ รอบสนามบ่มีหม่องเขาเลยนะครับ เพิ่นให้นะสาวน้อยงามๆเนาะเจ้าบ้าน
เจ้า <laughs> บ่ยืนทะเบียนมาอันขั้นแรกเนี่ยบ่ได้นับไปเนี่ย
สาวน้อย งามๆเจ้าบ้านเนาะครับเนี่ย
22,000
สาวสองนะครับสูงเกือบ103นี่นะ ผู้หางสวยนะครับ 22,000นะครับตัวดีนะข้อใหญ่หัวใหญ่นะครับ สวาบแคบดีมีอ่างน้อยๆนะครับหลังดีนะครับ สาวสองสาวสองสาวน้อยหัวกลมดี สาวหน่อยสายพัฒนานะครับ สาวสอง
เนี่ยเดี๋ยว7,000
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
065
065
88
88
93
93
672
672เราสนใจโทรมาสอบถามนะ สาวสองนะมึงนะเป็นท่ายืนโอ้หางกกหางไง ครับ ครับ
เท่าไหร่หรอ
นะครับ ราคาก็ยังอ่อนๆอยู่นะมันเป็นแม่ลูกแม่ลูกตัวนี้เป็นไง แม่ลูก สดๆอยู่นี่ แม่ลูกเจ้าบาทนะครับเนี่ย
โอ้ยอย่าห้อง20,000นี่แหละอยากได้20,000 เจ้าผู้ให้เท่าไหร่
20,000 นะครับคุณนะแม่ลูกคุณว่ามันเปิดไว้20,000สั่น นะครับ20,000 20,000มัน สดๆอยู่เด้นะครับ สูงประมาณ103อยู่ดอกนะครับแต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงนะครับแม่นะ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับแม่ลูกลูกแม่นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ 20,000ใส่คือว่าได้กำไรกันบ่ เดี๋ยวไอ้มินขอหมุนมุมกล่อง ท่านนี่เป็นต่อกันอยู่บ่ ตัวนั้นแบบใหญ่นี่แต่ว่าสะดือมันบวมนี่ ถ้าสะดือว่าบวมนี่คือว่า คือใส่หัวกันจังซั่นนะ <laughs> เวียดนามใส่หัวไว้ๆนะครับ ตัวใหญ่ๆก็เป็นร้อยเนื้อซะนะครับ แม่ลูกสูงสูง140บวก <laughs> หมื่นพัน บักผูน้อยสูง120บวก10,000นะครับ120 125นะครับ 10,000 เบอร์14นะครับ นะครับ ที่14นะครับ บักผู 23,000 นะครับ ผู้23,000นะครับสูง130นะครับ23นะครับ แม่ลูกใหญ่อีหลีมัน140บวก
เฮ้ยหาย ตลอดมา สบายดี ไม่โก
ว่า
โอ้ยคนไหวเดียวกัน
คุณครับ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ว่าให้ราคากัน <laughs> สูงใหญ่ยาวนะครับสูงอีหลี140บวก
เอาเพียว
เอาเบา เอาเวียดนาม ส่งคนสิขายเวียดนามนะ